ผู้ใดมีเงินสดอยู่ในมือทั้งที่เป็นเงินของตัวเองที่เก็บไว้นานแล้วโบยพายหงูที่ไปตกอยู่กับมือของคนอื่นนอกจากมือของเจ้าของมีอยู่สามทางที่สิบโบได้ขึ้นมีความเสี่ยงอาจสิได้ขึ้นหรืออาจสิบได้ขึ้น ทางที่หนึ่งคือมูสนิทหรือว่าเพื่อนสนิทกันที่หู้ใจกันยืมไปโดยที่โบมีลักฐานคำประกันทางที่สองคือคนแปลกหน้าอาจจะมีการซื้อขายกับคนแปลกหน้าบอกให้เฮ้งเป็นคนจ่ายเงินก่อนแต่สินค้ายังบทันได้รับ ทางที่สามทางสุดท้ายเป็นทางที่อันตรายที่สุดอย่าให้เมียเอาไปโดยเด็ดขาด